ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะ เจอกับดิฉันนันท์ปภัสเฉลิมสินหิรัญนะคะ ทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมงนะคะ ช่วงแรกของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง มีสารคดีสั้นมาฝากกันก่อนค่ะ ไปรับฟังกันเลยนะคะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนพฤติกรรมส่อเจตนา คดีปกครองเรื่องนี้เกิดขึ้นจากนายพิทยาขณะยังเป็นข้าราชการตำรวจ ถูกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคำสั่งยกเลิกการลงโทษกักขังนายพิทยามีกำหนด สิบห้า วัน โดยเปลี่ยนเป็นให้ลงโทษไล่ออกจากราชการ กรณีกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง เนื่องจากครอบครองรถจักรยานยนต์ ซึ่งถูกโจรกรรมมาและติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอม นายพิทยาจึงอุทธรณ์คำสั่งลงโทษ แต่ถูกยกอุทธรณ์ นายพิทยาจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า เมื่อพฤติการของนายพิทยาที่ครอบครองและใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งมิใช่ของตนเอง ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของกลางที่ถูกโจรกรรมมา ซึ่งโดยสถานะที่เป็นข้าราชการตำรวจ ย่อมอยู่ในวิสัยที่จะตรวจสอบหมายเลขทะเบียนและชื่อเจ้าของหรือผู้ครอบครองที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ แต่กลับจงใจที่จะละเลยไม่ทำการตรวจสอบ ส่อให้เห็นถึงเจตนาที่จะครอบครองรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวไว้ใช้เอง โดยไม่คำนึงถึงสิทธิและหน้าที่ของตนตามกฎหมาย ทั้งที่ตนเองเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งมีหน้าที่ต้องเป็นผู้เคารพและรักษากฎหมายยิ่งกว่าบุคคลทั่วไป การกระทำของนายพิทยาจึงทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง ต่อภาพพจน์และชื่อเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการ และยังทำให้ประชาชนขาดความเชื่อถือศรัทธาต่อการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจ จึงถือได้ว่าเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงการที่ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคำสั่งลงโทษนายพิทยา แม้จะเป็นการปรับฐานความผิดที่ยังไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง แต่เมื่ออนุกรรมการคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเกี่ยวกับการอุทธรณ์มีมติเห็นว่า พฤติการและการกระทำของนายพิทยาเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง ฐานกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง จึงมีมติให้ยกอุทธรณ์และให้แก้ไขคำสั่งดังกล่าว การที่ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีคำสั่งแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งลงโทษไล่นายพิทยาออกจากราชการให้ถูกต้องตามมติดังกล่าวแล้วจึงเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วพิพากษายกฟ้อง ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจใส่ใจประชาชนสายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องของชื่อแล้วก็นามสกุลเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีคนตั้งให้เราก็คงจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ตาม แต่พอเราได้ได้ชื่อมาตอนที่เด็กเกิดเนี่ยก็จะมีการนำชื่อนั้นไปแจ้งต่อนายทะเบียน เพื่อที่จะได้มีการระบุไว้ในใบเกิดที่เราเรียกกันว่าสูติบัตรนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มักจะใช้ชื่อนั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะถือว่าเป็นชื่อมงคลที่มีคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้หรือว่าบุคคลสำคัญตั้งให้ แต่ว่าบางคนนี่อาจจะมีการถือโชคลาง อ่า บอกว่าไปดูดวงแล้วเรื่องตัวอักษรตัวนี้มันเป็นกาลกินีนะ ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวอักษรเพื่อที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ปรับเปลี่ยนชีวิตกันไป ก็มีการไปเปลี่ยนชื่อกันบ้างก็แล้วแต่อันนี้ อันนี้เป็นปัจเจกบุคคลเนาะ ก็ถือว่าเป็น เป็นสิทธิ์ที่แต่ละท่านทำกันได้นะคะ แต่สำคัญตรงที่ว่าคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วในการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนกันได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่า กฎหมายก็มีข้อห้ามและก็ระเบียบหลักเกณฑ์ไว้พอสมควรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้กับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณทัตตรสกุศลมโนอยู่กับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะ ก็มาคุยกันถึงเรื่องของการตั้งชื่อกับนามสกุลนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมัน มันเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเนาะ คนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพื่อเป็นสิริมงคล จะทำให้การค้าขายดีชีวิตการงานปังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะมีทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อใน ในลักษณะแบบนี้ บางคนเชื่อว่าเปลี่ยนแล้วสุขภาพร่างกายจะแข็งแรง แต่ว่ากฎกติกามารยาทของเราก็มีนะคะ ว่าเวลาที่เราจะตั้งชื่อหรือว่าตั้งนามสกุลเนี่ย มันมี มันมีกฎหมายมากำกับ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงคะ
ในส่วนนี้ค่ะก็อย่างที่คุณนประวัติบอกไปนะคะในการเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวชื่อสกุลนะคะมันก็จริงๆแล้วมันเป็นสิทธิเสรีภาพนะคะในการที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้ค่ะก็จะมีกฎหมายสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในการกำกับดูแลเกี่ยวกับการตั้งชื่อตัวชื่อสกุลของบุคคลนะคะตัวกฎหมายที่ว่านะคะก็คือพระราชบัญญัติชื่อบุคคลนะคะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าค่ะก็คือว่าตามมาตราห้าของกฎหมายฉบับนี้ค่ะ ก็จะระบุมีการระบุไว้เลยนะคะว่าผู้มีสัญชาติไทยนะคะทุกคนนะคะจะต้องมีชื่อตัวและชื่อสกุลนะคะและจะมีชื่อรองหรือไม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมนะคะว่าในส่วนนี้ค่ะตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะได้มีการกำหนดนิยามนะคะของคำว่าชื่อตัวนะคะว่าหมายถึงนะคะชื่อประจำตัวบุคคลนะคะอันนี้ก็ขอยกตัวอย่างของตัวเองนะคะก็ชื่อนะคะก็ชื่อชื่อชื่อตัวนะคะก็คือทัตรสนะคะแต่คราวนี้ในส่วนของชื่อรองนะคะก็จะหมายถึงชื่อประประกอบถัดจากชื่อตัวนะคะซึ่งในส่วนนี้เองของตัวดิฉันเองเนี่ยไม่มีชื่อรองนะคะ แต่ถ้าเท่าที่สังเกตนะคะท่านผู้ท่านผู้ฟังอาจจะไม่รู้ว่า คนไทยที่มีชื่อรองนะคะส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่าส่วนมากผู้หญิง ที่แต่งงานแล้วอะค่ะก็อาจจะเอานามสกุลเดิมนะคะของตัวเองมาตั้งเป็นชื่อรองนะคะอันนี้ก็ขอยกตัวอย่างดารานะคะที่จะได้เห็นภาพง่ายๆนะคะ อย่างคุณมากกี้ราศีนะคะ ตอนนี้ก็คือจะใช้ชื่อจะใช้ชื่อนะคะว่านางราศีบาเรนซิเอกาจิราธิวัฒน์นะคะก็คือว่าก่อนหน้าที่จะแต่งงานนะคะเธอนามสกุลบาเลบาเลนซิเอกานะคะแต่เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยก็เอาชื่อนามสกุลของตัวนามสกุลของตัวเองเดิมนะคะมาเป็นชื่อรองนะคะแล้วก็ใช้นามสกุลสามีนะคะคือในส่วนนี้ก็เป็นข้อสรุปได้ว่านะคะก็คือคนมีสัญชาติไทยทุกคนนะคะก็ต้องมีชื่อตัวนะคะแล้วก็มีชื่อสกุลนะคะจะมีชื่อรองหรือไม่ก็ได้ค่ะแล้วแต่แต่ละคนเลยค่ะ
การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเนี่ย คือบางทีเปลี่ยนได้หลาย ๆ ครั้งใช่ไหมคะ?
ในส่วนนี้ค่ะตามกฎหมายไม่มีข้อห้ามเลยค่ะว่าจะเปลี่ยนชื่อเอ่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลกี่ครั้งนะคะแล้วก็ไม่ได้ระบุด้วยนะคะว่าในการเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะต้องใช้ชื่อระยะอ่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แต่อันนี้อันนี้ไม่ได้กำหนดไว้เลยค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็สรุปได้เลยค่ะว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลได้ตลอดเวลานะคะแต่คราวนี้มันก็จะสร้างความยุ่งยากให้กับคนที่เปลี่ยนชื่อนะคะว่าเพราะว่าในส่วนของเวลาเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเราก็ต้องเวลาไปติดต่อกับทางราชการนะคะหรือไปติดต่อธนาคารเนี้ยค่ะเราก็ต้องมีการพกพานะคะในส่วนของ ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะเพื่อไปไปติดต่อราชการนะคะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าคุณยิ่งเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลบ่อยเท่าไหร่อะค่ะความยุ่งยากในการที่จะติดต่อตรงเนี้ยมันก็จะมากขึ้นไปตามลำดับด้วยค่ะ
อืมค่ะ อันนี้เวลาที่ไปติดต่อกับที่เขตอะนะคะ ก็เขาก็จะบอก อย่างสมมุติว่าถ้ามีการเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลที่ตั้งใหม่ เขาก็จะต้องมีการเช็คว่าเป็นนามสกุลใหม่หรือเปล่า ไปคล้องกับนามสกุลที่เคยมีมาก่อนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไป ไปคล้องกับนามสกุลที่เขาเคยจด จดทะเบียนอะไรไว้แล้วเนี่ยนะคะ ต้องขอเจ้าของนามสกุลเพื่อเปลี่ยนเป็นนามสกุลนั้นนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะมีกฎกติกาเยอะแยะเลย หรือชื่อบาง บาง บางคำ ถ้าสมมุติมันเป็นคำที่ไม่เหมาะสม อ่ะ ก็ไม่สามารถตั้งชื่อได้ ราชการก็จะมีกฎกติกาที่เราจะต้องศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องนี้ คราวนี้เราวกมาถึงเรื่องของคดีปกครองที่บอกว่ามีการขอเปลี่ยนชื่อนะคะ ไม่ ไม่ทราบว่าเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ในส่วนนี้ค่ะก็เรื่องราวสำหรับคดีนี้ก็จะเป็นผู้ฟ้องคดีนะคะเป็นเรียกว่าเป็นคุณพ่อของเด็กชายรายหนึ่งนะคะอันนี้ขออนุญาตสมมุติให้ทางท่านผู้ฟังเข้าใจง่ายนะคะก็คือว่าสมมุตินะคะว่าเด็กชายคนนี้ค่ะเด็กชายชื่อมาร์คนะคะนามสกุลขยันดีนะคะในส่วนนี้คุณพ่อของเด็กชายนะคะก็ไปแจ้งความประสงค์ต่อนายทะเบียนในท้องที่ในเขตหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งในคดีนี้นะคะว่ามีความประสงค์ในการจะเปลี่ยนชื่อเด็กชายมาร์คนะคะ เป็นชื่อเด็กชายพีระนะคะแล้วก็นำชื่อเดิมมาเป็นชื่อรองแทนนะคะแต่ก็ได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของเขตนะคะว่าไม่สามารถกระทำได้นะคะเนื่องจากว่าชื่อพีระตรงนี้ค่ะแล้วก็ชื่อมาร์คเนี่ยไปซ้ำกับนามสกุลของบุคคลอื่นนะคะแต่คราวเนี้ยคุณพ่อก็ไม่เห็นด้วยนะคะก็เลยยื่นคำขอเป็นหนังสือต่อนายทะเบียนท้อง ท้องที่นะคะยืนยันนะคะว่าจะขอเปลี่ยนชื่อนะคะเด็กชายมาร์คนะคะ เป็นเด็กชายพีระนะคะโดยเว้นวรรคนะคะแล้วก็มาร์คต่อนะคะก็กลายเป็นว่า ขอเปลี่ยนชื่อเป็นเด็กชายพีระ เว้นวรรคมาร์คนะคะแต่คราวนี้พอยื่นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทางนายทะเบียนท้องที่มีคำสั่งไม่อนุญาตนะคะเพราะว่านายทะเบียนท้องที่นะคะพิจารณาจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในหนังสือสำนักสำนักทะเบียนกลางนะคะมันจะมีตัวหนังสือสำนักทะเบียนกลางนะคะที่มท ศูนย์สามศูนย์เก้าจุดสามทับ ห้าแปดศูนย์หกนะคะลงวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะ ในส่วนของหลักเกณฑ์ตามหนังสือตัวนี้จะกำหนดไว้ว่านะคะชื่อตัวเนี่ยจะจะต้องเป็นคำหรือพยางค์เดียวกันนะคะและจะเว้นวรรคไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือทางทะเบียนท้องที่ก็เลย มีคำสั่งไม่อนุญาตนะคะแต่คราวนี้คุณพ่อเขาเนี่ยในฐานะผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ยังไม่พอใจนะคะก็เลยมีการยื่นอุทธรณ์คำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะปรากฏว่านายทะเบียน จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเนี่ยก็มีคำสั่งยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนะคะคุณพ่อในฐานะผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็เห็นว่าตามพระราชบัญญัติชื่อบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยมันไม่ได้มีหมดนิยามใดๆเลยนะคะที่ห้ามไว้ว่าห้ามเว้นวรรคระหว่างชื่อนะคะ ทางผู้ฟ้องคดีก็เลยเห็นว่าการที่นายทะเบียนเนี่ยยังไงต้องมีหน้าที่ในการดำเนินตามดำเนินการให้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้ฟ้องค่ะ
แล้วผู้ฟ้องคดีเขามองว่าเมื่อกฎหมายไม่ได้มีข้อห้ามค่ะ การตั้งชื่อลักษณะแบบนี้ก็น่าจะตั้งได้แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือ เขาเขามองว่าการตั้งชื่อในลักษณะที่มีการเว้นวรรคตามด้วยชื่อรองแล้วก็ชื่อนามสกุลเนี่ย ประเทศอื่นนะคะในในระดับสากลน่ะเขาก็มีการทำในหลายประเทศนะคะแล้วก็ในส่วนของกฎหมายไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีกฎกฎหมายห้ามไว้ด้วยนะคะก็เลยมองว่าคำสั่งของนายทะเบียนเขตท้องที่นะคะในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนะคะแล้วก็และนายทะเบียนจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะที่ไม่อนุญาตตามคำขอของผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงไม่ชอบด้วยหลักกฎหมายสากลนะคะผู้ฟ้องคดีก็เลยยืนยันว่าจะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะคะก็เลยเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ค่ะ แล้วศาลปกครองสูงสุดมีความเห็นยังไงคะ
สำหรับคดีนี้ค่ะมันมีประเด็นแห่งคดีที่ศาลปกครองสูงสุดนะคะจะต้องวินิจฉัยนะคะ ให้ได้ความนะคะว่าคำสั่งของนายทะเบียนท้องที่นะคะในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนะคะ ที่ไม่อนุญาตให้เด็กชายมาร์คนะคะเปลี่ยนชื่อตัวเป็นเด็กชายพีระเป็นวรรคมาร์คนะคะและคำวินิจฉัยของนายทะเบียนจังหวัดกรุงเทพมหานครในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่สองนะคะที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนะคะทั้งสองคำสั่งแล้วในส่วนของทั้งสองคำสั่งตรงนี้เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะซึ่งศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณานะคะโดยพิจารณาจากข้อเท็จจริงในคดีนะคะ ก็เลยเห็นว่านะคะการที่ตัวผู้ฟ้องคดีนะคะยื่นคำขอเปลี่ยนชื่อตัวของบุตรชายของผู้ฟ้องคดีนะคะจากมาร์คนะคะเป็นพีระเว้นวรรคมาร์คนะคะ ที่มีการเว้นวรรคระหว่างคำว่าพีระกับคำว่ามาร์คนะคะ มันเป็นการทำให้บุคคลโดยทั่วไปนะคะเข้าใจได้ ได้ว่านะคะคำว่ามาร์คไม่ใช่ชื่อตัวบุคเอ่อของบุตรชายผู้ฟ้องคดีนะคะแต่ทำให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นชื่อรองนะคะเพราะว่าชื่อรองเนี่ยจะเป็นชื่อประกอบจากชื่อตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของคำว่ามาร์คเนี่ย ที่ขอจดทะเบียนตรงนี้ก็ไปพ้องกับชื่อสกุลของบุคคลอื่นนะคะซึ่งศาลมองว่าไม่ใช่ชื่อสกุลเดิมของมารดาหรือบิดาของตนเองนะคะอีกทั้งก็ไม่ใช่ชื่อสกุลของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คำว่ามาร์กเนี่ยก็เลยมีลักษณะต้องห้ามนะคะไม่ไม่ไม่ให้ใช้เป็นชื่อรองได้นะคะ แล้วก็การที่ทางผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์นะคะ ในส่วนของว่าคำว่ามาร์กเนี่ยไม่ใช่ชื่อรองแต่เป็นชื่อประจำบุคคลเขียนเว้นวรรคเท่านั้นนะคะ ศาลมองว่านะคะ ในภาษาไทยนะคะในการเขียนและตั้งชื่อตัวนะคะจะต้องเขียนเป็นถ้อยคำเดียวกันนะคะ ห้ามมีการเว้นวรรคนะคะแต่เมื่อคดีเนี้ยทางผู้ฟ้องคดียื่นคำขอเปลี่ยนชื่อตัวบุตรชายนะคะจากมาร์ค เป็นพีระเว้นวรรคมาร์คนะคะก็คือมีพูดง่ายๆก็คือมีการเว้นวรรคระหว่างคำว่าพีระกับมาร์คเนี่ยย่อมเข้าใจย่อมทำให้บุคคลภายนอกเข้าใจนะคะว่าชื่อของบุตรชายของผู้ฟ้องคดีเนี่ย ชื่อพีระนะคะไม่อาจเข้าใจได้ว่าเป็นชื่อพีระมาร์คค่ะแต่ คือยังไงคนภายนอกก็ต้องเข้าใจว่าเขา ชื่อมาร์คเนี่ยเป็นชื่อรองของบุตรชายของผู้ฟ้องคดีนะคะศาลก็เลยมองว่าการที่นายทะเบียนท้องถิ่นนะคะ ในนายทะเบียนท้องที่นะคะในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเนี่ยที่มีที่มีหนังสือไม่อนุญาตให้เด็กชายมาร์คเปลี่ยนชื่อตัวตรงนี้ค่ะเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะแล้วก็การที่นายทะเบียนจังหวัดกรุงเทพมหานครในฐานะผู้ถูกฟ้องคดีที่สองเนี่ยมีคำวินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนะคะก็เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกันค่ะ
คดีนี้ผู้ฟ้องคดีมีการยกตัวอย่างชื่อของคนไทยที่มีคำว่าณ ต่างๆ อย่างเช่น ณ อยุธยา ณ เชียงใหม่ มาเป็นข้อสนับสนุนในการตั้งชื่อที่มีการเว้นวรรคด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ทราบว่าศาลปกครองมีความเห็นไหมคะ
ตอนนี้ศาลปกครองก็มีความเห็นไว้ค่ะเพราะว่ากรณีที่ทางผู้ฟ้องคดียกข้อต่อสู้นะคะโดยยกตัวอย่างชื่อเปรียบเทียบชื่อพีลามาร์กนะคะว่าในส่วนเนี้ยเองประเทศไทยเนี่ยก็มีการตั้งชื่อในลักษณะของการเว้นวรรคนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างที่คุณพลบอกไปค่ะว่านายสมณลำปางณเชียงใหม่นะคะอันนี้ก็ขอยกตัวอย่างเป็นนายสมศักดิ์ณลำปางนะคะ แล้วก็มีการเว้นวรรคนะคะว่า ก่อการดีนะคะโอลิฟนามสมมุติเนี่ยอันเนี้ยก็มีการเว้นวรรคมากกว่าสองครั้งนะคะแต่ศาลมองว่าตามหลักการเขียนและการอ่านภาษาไทยนะคะคำว่าณลำปางในที่เนี้ยค่ะแม้ในความเป็นจริงจะมีการเว้นวรรคนะคะแต่ในการเขียนภาษาไทยเนี่ยถือว่าเป็นถ้อยคำเดียวกันค่ะ ไม่ได้ไม่ได้มีการแยกออกจากกันแต่อย่างใดนะคะในส่วนนี้ศาลก็เลยมองว่าข้ออ้างที่ผู้ฟ้องคดีอ้างในประเด็นนี้ค่ะจึงไม่อาจรับฟังได้นะคะศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้จึงมีคำพิพากษานะคะยืนตามคำ คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นที่ให้ยกฟ้องค่ะ
ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือการเว้นวรรคจะทำให้เข้าใจว่าชื่อที่ตามมาคือชื่อรองถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะก็คือศาลก็เลยวินิจฉัยไว้ว่าว่าในส่วนนี้ค่ะแม้การตั้งชื่อดังกล่าวนะคะจะไม่พ้องหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินีนะคะหรือราชทินานามนะคะคือในส่วนนี้เองต้องบอกนะคะว่าในส่วนของพระปรมาภิไธยในส่วนของพระนามเชื้อพระวงศ์เนี่ยค่ะจะถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามนะคะที่ไม่สามารถที่จะจดทะเบียนเป็นชื่อหรือนามสกุลได้นะคะ แล้วก็กรณีนี้ค่ะก็ชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะการที่ทางผู้ฟ้องคดีเจาะจงให้มีการเว้นวรรคระหว่างคำว่าพีระและมาร์กนะคะแสดงให้เห็นว่าผู้ฟ้องคดีนะคะมีเจตนาให้บุคคลทั่วไป นะคะเข้าใจว่าบุตรของผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีชื่อตัวว่าพีระนะคะแล้วก็ชื่อรองว่ามาร์คนะคะโดยมีชื่อนามสกุลชื่อสกุลว่าขยันดีนะคะแล้วในส่วนของตรงนี้เองนะคะในส่วนของทั้งชื่อ ตัวพีระแล้วก็ชื่อรองมาร์คเนี่ย ก็ เป็นชื่อเป็นคำเรียกว่าเป็นคำซ้ำนะคะกับชื่อสกุลที่มีการจดทะเบียนไว้ ไว้แล้วด้วยนะคะในส่วนนี้เองก็เลยกลายเป็นคำต้องห้ามที่ไม่ให้นายทะเบียนจดทะเบียนนะคะแล้วก็ศาลก็พิจารณาประกอบข้อเท็จจริงนะคะว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติของการตั้งชื่อบุคคลในภาษาในภาษาไทยนะคะตามปกตินิยมเนี่ยจะต้องตั้งชื่อเป็นคำที่มีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่มีการเว้นวรรคจากกันนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองนะในการที่ผู้ฟ้องคดียื่นคำขอเปลี่ยนชื่อเด็กชายมาร์กนะคะเป็นเด็กชายพีระเว้นวรรคมาร์กเนี่ยค่ะจึงเห็นได้ว่าเป็นการหลีกเลี่ยงผลบังคับตาม ตามมาตราหกวรรคสองแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวค่ะ
ค่ะ ก็ถือ ถือว่าขอตั้งชื่อตัวและชื่อรองไปแล้วกันนะคะ แต่คราวนี้ไปสร้างกับคนอื่นก็เลยไปเลี่ยงไปตั้งแบบนี้นั่นเองถูกต้องนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่มีการเว้นวรรคระหว่างชื่อพีระและก็มาร์กเนี่ยอันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่คราวนี้ก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นคำผสมกันระหว่างภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะซึ่งในส่วนนี้เองนะผู้ฟ้องคดีน่าจะไม่มีเจตนาที่จะให้คำมันผสมกันอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ งั้นก่อนจบรายการมีอะไรอยากฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าถึงแม้ในการ บุคคลทุกคนนะคะมีสิทธิเสรีภาพในการตั้งชื่อตัวนะคะชื่อสกุลหรือชื่อรองได้ก็ตามนะคะแต่ในส่วนนี้เองเนี่ยอย่าลืมว่าการตั้งชื่อตรงเนี้ยจะต้องกระทำโดยที่ไม่ขัดต่อกฎหมายแล้วก็ระเบียบนะคะรวมไปถึงแนวปฏิบัติของการตั้งชื่อนะคะแล้วก็ในส่วนนี้เองนะคะนายทะเบียนนะคะก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณานะคะอนุญาตให้มีการใช้ชื่อตัวชื่อรองหรือชื่อสกุลนะคะซึ่งนายทะเบียนเนี่ยจะเป็นผู้นะคะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ตามตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะว่าเป็นไปตามของวัตถุประสงค์ที่กฎหมายกำหนดไว้หรือเปล่านะคะซึ่งในส่วนนี้เองนะคะวัตถุประสงค์ก็คือจะเพื่อจะให้รู้นะคะและเข้าใจโดยชัดเจนถึงชื่อของบุคคลนั้นเป็นสำคัญค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวิทยากรของเราคุณทัตตรสกุศลมโนวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเราจะเจอกันกับเรื่องราวของคดีปกครองที่น่าสนใจกันกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองเป็นประจำทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งทางวิทยุรัฐสภาแห่งนี้และก็รวมไปถึงช่องทางของสำนักงานศาลปกครองด้วยที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel นะคะของสำนักงานศาลปกครองและถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครองโทรได้ค่ะสายด่วนศาลปกครองหนึ่งสามห้าห้านะคะแล้ววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณทัตตรสกุศลมโนและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินเฮรันขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป